บนี่คือแรงผลักดันและกำลังใจนะครับคุยถึงไหนแล้ว <laughs> ก็คือว่า เราก็ได้ไอเดียว่าถ้าเราทำได้นะเราก็ใช้โซเชียลให้เกิดประโยชน์ตอนนั้นก็คือมาก็คือมีเงินติดมาก้อนนึงนะครับพูดถึงเงินมาติดก้อนหนึ่งจากประเทศไปเฉินประเทศจีนนะครับก็มาห้องนี้นะครับห้องนี้ก็ ตอนแรกก็รับนวดเลยครับรับนวดว่าเฮ้ยเรารับนวดอยู่เราก็เริ่มจากการตอนนั้นยังไม่มี TikTok นะครับยังไม่มีเพจเป็นทางการนะครับเราก็ใช้ Facebook ว่า เราอยู่ตรงนี้นะครับเราอยู่อินทามระซอย9นะครับเรารับนวดอยู่เราก็โพสต์ไป ตอนแรกเขาก็ยังไม่เห็นเราก็โพสต์ไปเรื่อยๆว่าเราอยู่ตรงนี้นี้เหมือนกันครับว่าที่ผมจะมีจุดยืนเนี่ยให้คนรู้จักเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับว่าผมจะทำให้คนรู้จักผมเนี่ยนะครับตอนนี้ผมไม่ได้แบบโม้นะครับว่าผู้ติดตามผมไม่ว่า TikTok นะครับหรือ YouTube หรือว่าเพจเนี่ยนะครับถ้ารวมๆกันแล้วก็รวมๆกันนะไม่ใช่ว่าทุกช่องนะครับหรือช่องเดียวก็ประมาณ100,000ทีนี้เราทำให้คนรู้จักอ่ะเราทำให้ตัวตนเราต้องใช้ความดีให้คนรู้จักเราต้องสื่อสารให้เขาไปว่าเราสื่อถึงอะไร เราต้องการขายอะไรและลูกค้าต้องการอะไร ก็ตอนแรกนะครับก็เปิดนวดเท้านะครับนวดเท้านวดไทยนวดครีมนะครับทำหน้าขัดตัว เปิด ตลอดเวลา24ชั่วโมง ผลตอบรับนะครับเดือนแรกก็โอเคมีคน2คนก็ยังรู้จักกันอยู่ พอเดือนที่3เดือนที่4พี่เจน่ารักมากขอบคุณครับอย่าลืมนะครับอยู่แถวปฏิพัฒน์อย่าลืมมาหานะครับก็คือเดือนที่3เดือนที่4นะครับเดือนที่3เดือน4เริ่มมีลูกค้าครับลูกค้าเยอะมากครับรับไม่ทันนะครับตอนนั้นคือเหนื่อยมากนะครับคือตอนนั้นมีลูกค้า4 5 6คนโอ้เยอะมากนะครับลูกค้า4 5 6คนแล้วทีเนี้ยคือเรานวดทุกอย่างเลยแล้วก็เราก็ขยันไง คือขยันแบบตอนเที่ยงคืนก็ยังทำมีลูกค้าเยอะมันก็อุ้ยเราเริ่มดีนะครับพอเริ่มไปได้ปีนึง ไม่ไหวแล้วลูกค้าเยอะเราต้องตัดแล้วไม่ใช่ว่าเราโลภนะครับ คือมาคิดว่าต้องตัดแล้วถ้าลูกค้าเยอะเนี่ย คืออย่างนี้ครับสมมุติว่าอันนี้เป็น marketing นะครับ marketing สบายสบายดีนะสบายดีครับสบายดีครับขอบคุณครับสบายดีครับเหมือน marketing นะครับเหมือนว่าถ้าเรามีลูกค้าเยอะแล้วนะครับเราไม่ได้หยิ่งนะเรามีลูกค้าเยอะแล้วเนี่ย เราต้องรู้จักคำว่าพอและมีคุณภาพ ถ้าเราทำเยอะไปนะครับแต่ไม่มีคุณภาพ ลูกค้าก็จะไม่รับความสบาย เราก็ทำงานไม่มีประสิทธิภาพเกิดขึ้นเลยนะครับเลยก็ตั้งกฎว่า พอ4เดือนผ่านเราก็ตั้งว่า รับช่วง 11 โมงนะครับ 11 โมงถึงทุ่มครึ่งนะครับหลังจากนั้นก็มีงานเข้ามาตลอดลูกค้าสะสมหาลูกค้าเก่า นะครับโพสหาลูกค้าใหม่นะครับต่อเนื่องเราไม่ทิ้งว่าลูกค้าเก่าเราจะทิ้งไปเราก็หาลูกค้าใหม่ด้วยรักษายอดเก่าหาลูกค้าใหม่เป็นการต่อเนื่องให้สมดุลลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะครับ นะครับผมก็หลังจากนั้นลูกค้าก็เยอะก็ทำมาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ จากวงการนวดนี้นะครับนี่จะบอกว่าวงการนวดนี้ให้อะไรไม่ให้ได้เยอะครับแต่มีเรื่องที่ ที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับจากคนที่ไม่หวังดีวิชาชีพ ถ้าย้อนไปนะครับใครจะรู้จักเจเจจะรู้ดีว่าเจเจโดนวางยาสลบที่ห้องนี่เป็นประสบการณ์นะครับจะฝากให้ทุกคน มาฟังเรื่องนี้ดูว่าเจเจโดนวางยาสลบที่ห้องมันเป็นแก๊งวิชาชีพที่ทำกับหมอนวดและทำกับคนอื่นไว้ด้วยเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับก็มีเสียงผู้ชายโทรมาสวัสดีครับ น้องเจใช่ไหมครับพอดีรู้จักในเฟซในเพจอยากจะให้ น้องเจนะครับนวดลูกค้าพี่หน่อย ถ้าเจ็บหลังตึงๆไปนวดได้ไหมคะต้องนวดกี่ครั้งถึงจะบรรเทา นะครับขอตอบนี้ก่อนนะครับ ถ้าเจ็บหลังตึงๆจะไปนวดได้ไหมครับต้องนวดกี่ครั้ง การตึงทีเนี้ยนะครับ ผมอยากให้ดูละครนี้จังเลยอ่ะนะครับหมอหลวงนะครับคุณไปดูหมอหลวงคำว่าหมอหลวงเนี่ยหมอหลวงเนี่ยมันหนังดีไงก็คือที่เปรียบเทียบละครนี้คือคุณต้องวิเคราะห์ก่อนผู้ไข้ต้องวิเคราะห์โรคก่อนว่าหลังตึงคุณเกิดจากอะไร1เกิดจากเตียงนอน2คือ เกิดจากว่าการอุบัติเหตุ3เกิดจากว่าคุณใช้หลังมากเกินไปหรือบางทีหลังมากเกินไปใช้ยังไงครับบางทีคุณนั่งแล้วคุณขับรถอ่ะ แล้วมันไม่ได้ขับมันไม่ได้แบบ ไม่กล้ามเนื้อไม่ได้ผ่อนคลายนะครับมันก็ถ้านานๆมันก็ตึงอ่ะมันทำให้หลังตึงได้มันเกิดจากหลายปัจจัยและหลายสาเหตุทำให้หลังตึง ทีนี้อ่ะครับเหมือนเราไปหาหมออ่ะเขาก็จะวิเคราะห์โรค แล้วเขาต้องซักประวัติผู้ไข้ ทีนี้นะครับผมต้องซักประวัติแต่ละคนก่อน แล้วลูกค้าถามมาผมว่า คุณครับ นวดแบบนี้หายไหมครับ แล้วคนไทยอ่ะคือนวดแล้วก็ต้องหายนะครับชุดซื้อที่ไหนครับ Lazada ครับผมไม่ได้โปรโมทเดี๋ยวเราโดนดู ชุดซื้อที่ไหน <laughs> เดี๋ยวแบบเดี๋ยวมันเป็นข้ามแบบ ไม่ได้ขายเสื้อ <laughs> นะครับก็คือ นะครับ หลังมันตึงใช่ไหมครับหลังมันตึงแล้วทีเนี้ยคนโทรมาว่านวดอย่างนี้ต้องหายไหมคะนวดหายไหมผมจะบอกคนไข้เสมอหรือติดละครนะครับจะบอกผู้ไข้เสมอว่ามันไม่สามารถจะหายได้ผมไม่สามารถจะเป็นทิพย์หรือเป็นแพทย์ผีบอกหรืออะไรที่วิเศษวิโสผมก็เป็น คนหมอนวดคนหนึ่งที่มีจรรยาบรรณในการนวดผมก็ถามว่ามันเกิดจากอะไรคุณต้องวิเคราะห์โรคก่อนบางทีมันก็ต้องบรรเทาแล้วค่อยๆรักษาไปและมันอยู่ที่ตัวคุณด้วยว่าคุณจะดูแลตัวคุณอย่างไร จะนวดให้หายหรือไม่หายคุณมีโรคประจำตัวหรือเปล่านะครับคุณมีการดูแลยังไงนะครับที่เกิดขึ้นส่วนการนวดเป็นการพยุงให้กล้ามเนื้อคลายตัวนะครับเมื่อคลายตัวเลือดลมมันก็จะไปวิ่งนะครับที่มันติดขัดอยู่บางทีมันติดตรงนี้ทำไมชาไปตรงนี้พอเลือดมันไปวิ่งสมองเมื่อเลือดวิ่งสมองทำให้กลไกการทำงานที่ดีขึ้น นะครับมันจะหายหรือไม่หายขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ฟังปากเจเจนะครับมันจะหายไม่หายขึ้นอยู่กับปัจจัยหมอนวดเป็นคนที่ช่วยพยุงและ ให้คุณได้ ในส่วนหนึ่ง มันจะดีขึ้นเรื่อยๆหมอนวดคล้ายๆกับ หมอนวดคล้ายกับ นะครับนักกายภาพบำบัดที่คอยพยุงให้แต่สิ่งที่มันจะได้คือผู้ไข้หรือนะครับลูกค้าต้องดูแลตัวเองและรู้ว่าตัวเองเกิดอะไรต้องดูแลตัวเองนะครับอย่าง โรคคิดถึงหมอโรคคิดถึงหมอไม่เป็นไรครับต้องใช้ใจครับหมอก็คิดถึงพี่ครับเอ้ยพี่ก็คิดถึงน้องไอ้ <laughs> ไอ้นี่มาหยอดแล้ว โรคคิดถึงไม่ยากครับโรคคิดถึงก็คือนะครับก็มาหาผมครับมันจะหายคิดถึงนะครับการที่เราคิดถึงก็คือการติดต่อนะครับถ้าเราไม่เห็นหน้าเขาเราใช้สื่อโซเชียลให้เกิดประโยชน์นะครับมันจะให้คุณหายคิดถึงบางครั้ง ถ้าเราสื่อสารและมีกำลังใจที่ดีโรคพวกนี้นะครับบางโรคอย่างเช่นโรคซึมเศร้าถ้าเราคอยคุยและคอยเข้าใจเขามันก็ทำให้หายได้ครับอันนี้ตอบอย่างมีหลักการนะครับ ใจถึงต้นเหตุจริงๆใส่ใจถึงต้นเหตุจริงๆขอบคุณครับขอบคุณครับก็อย่างบอกทีนี้ มันจะหายหรือไม่หายอันนี้บอกแล้วนะครับเมื่อกี้เราคุยกันประเด็นอะไรละอ๋อที่จะมาทำร้านใช่ไหม คุยตรงนี้ลืมไปเลยนะครับหัวข้อก็คือตอนที่เจโดนวางยาสลบที่ห้องนะครับ เหตุการณ์นี้ย้อนไปประมาณเกือบจะ7 ปีแล้วนะครับก็มีคนโทรมานะครับโทรมาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับใช่น้องเจเจหรือเปล่าครับครับพอดีพี่เห็นว่าน้องโอเคเลยนวดโอเคอยู่ที่มะละเก้าช่วยมารับลูกค้าพี่หน่อยได้ไหมครับนี่คือวิชาชีพที่โทรมานะครับช่วยมารับลูกค้าพี่ได้ไหมครับลูกค้าพี่เป็นสถานทูตจาก พม่านะครับ เป็นสถานทูตจากพม่าช่วยดูแลพี่ให้หน่อยได้ไหมครับช่วยดูแลพี่พี่จะให้กรณีพิเศษพี่จะให้10,000 20,000โอ้เยอะสิโดยความโลภของเราเจเจโดยความโลภของเราแต่ผมไม่ได้คิดว่าโลภของเรามันคืองานมันคืองานที่เราต้องรับและทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเราไม่รู้ว่าคนที่โทรมานี้เป็นวิชาชีพ ก็สักพักเขาก็โทรมาแล้วให้เราดื่มไวน์นะครับโทรเข้ามาเราไม่ทันนวดเลยเราก็ไปรับก่อนที่จะรับคือ คนผู้ร้ายนะครับผู้ร้ายใส่หมวกมาตอนนั้นเราไม่สงสัยละใส่หมวกมาใส่แว่นตานะครับเพราะมีวงจรปิดไปแจ้งความใส่แว่นตามาแล้วก็แบบ เฮ้ยคุณนวดได้ดีนะเดี๋ยวเราจะมีเงินง่ายพูดภาษาอังกฤษผมสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้นะครับก็จะมีเงินมาแล้วก็ให้เราโอ้เงินเขาก็เยอะนะแต่กูก็นวดให้เสร็จก่อน เดี๋ยวคุณช่วยดื่มไวน์นะครับคุณช่วยดื่มไวน์กับผมหน่อยนะครับเป็นชาวต่างชาตินะแต่ไม่ใช่ชาวพม่าหรอกดูท่าทางแล้วน่าจะเป็นโซนแบบ พวกแถว แอฟริกาหรือพวกนี้ครับแต่พูดภาษาไทยไม่ได้นะเราผมสื่อสารได้ก็นะครับ ก็ดื่มไวน์ไปหลังจากดื่มไวน์ไปนะครับที่วิชาชีพที่เข้ามาจากนกต่อที่บอกมานะครับว่าจะมานวดแบบนี้นะครับจะให้เงินเยอะเลยนะ หลังจากนั้นคือผมสลบไปเลย นะครับเมื่อย้อนไป7ปีผมสลบไปเลยนะครับสร้อยทองนะครับสร้อยทอง นะครับตอนนั้นใส่สร้อยด้วยนะตอนนี้ไม่ใส่แล้วไม่มีแล้วนะครับก็มีสร้อยอยู่มีเงินมีโน้ตบุ๊กมีโทรศัพท์3เครื่องนะครับตอนนั้นยังมีสเต็มเซเว่นนะที่ติดไว้นะครับสเต็มเซเว่นครีมอะไรเนี่ยเอาไปหมดเลยนะครับเขามาก้าวเขาให้ผมดื่มไวน์นะครับสวัสดีครับพี่เจสวัสดีครับผมเขาให้ผมดื่มไวน์นะครับแล้วก็